กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนนะคะ เจอกับคำนายช่องคำนาย Story วันนี้คำนายสมีย้อมผมเองเด้อ เมื่อก่อนนะย้อมแต่ปลายครึ่งปลายมีแต่ย้อมปลายใช่ไหมดูเสีย ทีนี้เราจะมาย้อมครึ่งศีรษะนะคะ ซึ่งไม่เคยย้อมเองมาก่อนเลยไม่รู้จะย้อมได้หรือเปล่ามาดูกันนะว่าจะย้อมได้ไหม ซึ่งผมก็แบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ และปลายผมมีความเสียหนักมาก เรามาดูกันว่าหลังจากที่ย้อมแล้ว มันจะได้ไหม <laughs> ฉันตื่นเต้นสีที่ย้อมนะเป็นสีนี้ สีนี้ค่ะ สีนี้ก็เป็นสีออส สีมิกกี้คัลเลอร์นะคะ บลอนด์ทองสว่างค่ะ เราจะลงสีกันเลยนะจ๊ะ พร้อมไหมพร้อมนะ พร้อมไหม พร้อมดีพร้อม แต่ว่าก่อนอื่นขอสวมเสื้อก่อนแล้วกัน กันเปื้อน กันเสื้อเปื้อนนะคะ แล้วก็จะสวมเสื้อสีโทนดำไว้ก่อนเพื่อกันสีมันเปื้อนเสื้อชุดสวยของเรา เด้อพี่น้อง มาบาททัน ไปทำการย้อมผมเจ้าของ ดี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  เราไปใส่ถุงมือแล้วกับผสมยากันเด้อเดี๋ยวมาพอกกัน นี่นะคะถุงมือ ที่เราจะผสมยา น้ำยานี้ผสมก็ มีแบบว่าเป็นแบบนี้มาให้เนาะ ก็ซึ่งก็ไม่ยาก เฮาสิบีบตัวนี้ลงไป เนี่ย เอาเราจะบีบน้ำยาตัวนี้นะคะ เข้าไปในขวดนี้ หลานก็ป้าป้าอยู่นี่ละ โหรอก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันทำสีผมก่อนไม่ได้ยังไงว้ามันพุ่งนะทุกคน บีบลงไปในนี้นะ มันจะออกมาเป็นสีไหนเนาะ ความทุลักทุเลหน่อย หลังจากที่เราใส่ยาเรียบร้อยแล้วเราก็เขย่านะปิดฝา ผสมน้ำยาให้เข้ากัน อุ้ยมันหกนะระวังด้วย เสร็จละ ฉันต้องใช้ที่รองด้วย มันร่วง ฉันนี่สะเพร่ามากเลย ฉันต้องคุมด้วยพยางนะ ทีนี้เป็นแต่ว่ามันร้อนมากเลยตอนนี้ฉันร้อนที่สุดแล้ว ต้องคุมแบบนี้นะ นี่มัน
จะมาไก่ป่ามีผิว
ดูค่ะทุกคน สภาพฉันเละตุ้มเป๊ะหมดเลย กินบ้างหรือยังเนี่ย ฉันอยากจะบอกว่าฉันแสบหนังหัวมากเลยนะทำไมฉันต้องแสบนั่นเหรอก่อนที่ฉันจะทำสีผมฉันเกาเนื่องจากว่าฉันคัน จริงๆฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำวันนี้หรอกแต่ฉันไม่รู้จะยังไงเห็นแล้วก็อยากทำต้องมารอลุ้นกันนะว่าสีผมฉันออกมาเป็นยังไง ฉันหวังว่ามันคงจะสวยนะ รอลุ้นกันนะทุกคน ดูสิเลอะเทอะเปื้อนแนะนำนะถ้าหากว่าใครอยากจะย้อมแนะนำไปที่ร้านดีกว่าค่ะสะดวกสบายไม่ต้องทรมานแบบนี้ แต่ส่วนตัวกำลังแล้วผมยาวมาก ใช้โพสไปที่ร้านก็คงจะเสียแพงก็เลยต้องทำเองนะ รอลุ้นกันตอนได้สีผมเนาะ
สระผมเสร็จแล้วนะทุกคน แสบหนังหัวมาก เพราะว่าก่อนที่จะ ย้อมคำนางเกาผมเกาหนังหัว แล้วมันแสบมันระคายเคืองฉะนั้นแล้วใครที่จะย้อมผมก็พยายามอย่าเกาก่อนนะ มาลองดูว่าหลังจากใดและสีผมจะเป็นยังไง คนใดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกัน นี่ดูข้างนอกนะ แววนี่ดิ นี่ ไงล่ะ กินไหม แต่ปลายมันขนาดเราเน้นปลายบ่อยเยอะๆแล้วนะ ความปลายของมันยังมีความเข้มอยู่เห็นปะ แต่ตรงเห็นไหมตรงเนี้ยจะกินดีมากเลยเชส ดูใกล้ แต่รวมๆแล้วได้เนาะปลายไม่ได้ลงนะเพราะว่าปลายเสียอยู่แล้วนะทุกคน นี่ ค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าคำนางผสมสีอื่นเพิ่มนะเป็นสีบลอนด์เหมือนกันแต่เป็นของยี่ห้ออื่นเพราะว่าลักษณะเหมือนมันไม่พอนะเป็นเบอริน่าสีบลอนด์สว่างแล้วก็ เป็นบลอนด์ทองเหมือนกันนะเนี่ย บลอนด์อ่อนประกายทอง นะ ดูฝั่งนี้กินไหม เดี๋ยวมุมแสงไม่ได้แสงไม่ได้ ฝั่งนี้อะ จะบอกเลยว่าแบ่งผมไม่ค่อยเท่ากันด้วยพี่น้อง สวยโอเคเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ได้อยู่นะได้อยู่นะ อ่ะ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ